อันยองค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาเปลี่ยนยางกันที่ร้าน ม.อภิสิทธิ์ยนต์ค่ะ นี่ก็คือสภาพล้อรถของรถหนูเองก็คือแบบมันย่ำแย่มากดูยางสิคะ ส่วนยางที่เราจะใช้ก็เป็นของ dunlop ค่ะในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศในร้านนะคะ มีน้องหมาด้วยน่ารักมากๆเลยทุกคนน้องหมาตัวนี้ ตอนนี้พี่เขาก็ได้ทำการยกล้อของเราขึ้นแล้วนะคะทุกคนเพื่อจะมาเอาล้อของเราเนี่ยมาเปลี่ยนยางให้ค่ะ ส่วนเวลาที่พี่เขาทำการเปลี่ยนยางให้เราก็ไม่นานเลยค่ะ เราไปถึงร้านพี่เขาประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งเสร็จก็ประมาณเที่ยงกว่าๆค่ะ ถือว่าไม่นานเลย ยางที่เราเลือกใช้นะคะจะเป็นยางของ dunlop ค่ะในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ทุกคนอย่าลืมมาเปลี่ยนยางรถที่ ม.อภิสิทธิ์ยนต์กันนะคะทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย